สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมตลาด ตลาดริมทางค่ะ อยู่หมู่บ้านที่ข่อยเนี่ยแหละ มากินก๋วยเตี๋ยวพร้อมค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสาวน้ำหวานค่ะ <laughs> สวัสดีพี่น้อง ข้าวคั่ว หมากเผ็ด มีเบิดแล้วพี่น้อง ถั่ว ถั่วกำเท่าใดนาง ถั่วกำละ 10 บาทพี่น้อง ถั่วผักบุ้ง บ้านเฮา เขือเทศพี่น้อง ป้า ไปตากกัด หวานจ่วยๆ ข่อยมักกินเลยพี่น้อง เขือเทศก็ดี แตง เบิ่งผักพี่น้อง เบิ่งดู บวบกับพอดีลวกพี่น้องเอ้ย คนงามๆ ตลาดบ้านนอกเฮาพี่น้องก็จังซี่แหละเนาะ ขายหอยอ่องต้องอ่องแตงอยู่ค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนสาวคือเก่าค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ร้านบ้านๆนอกเฮาแหละพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ค่ะ มาคือเก่า
เดี๋ยวมาอุดหนุนน้องๆเขาแน่
ค่ะ คุณเบิ่งผักคุณค่ะ หน้าหล่อนคือขาวนะคะมื้อนี้ ใส่ครีมหยังคะ
อีมูนค่ะ
ครีมอีมูน ครีมอีมูน
ครีมดั้งเดิมค่ะ
สูตรดั้งเดิมเจ้อพี่น้อง มีร้านน้ำปั่นพร้อมพี่น้อง มีร้านน้ำปั่นพร้อมพี่น้อง นี่พี่น้อง ร้านตุ๊กตาน้ำปั่นพี่น้อง ร้านน้ำปั่น กลางบ้านเลยพี่น้อง ตรงไปน่ะก็เฮือนแม่ข่อย บ่ได้ไกลปานใด ย่างไป เดี๋ยวก็ฮอดร้านค้ากลางบ้าน ข้าวเช้าข่อยเด้อพี่น้องนั่น กินบ่เป็นเวลาดอกข่อยหั่น ร้านบ้านนอกเฮาก็จังซี่แหละพี่น้องเนาะ ง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะพี่น้อง ข่อยมักเส้นแบบแข็งแน่ จุ่มลงแล้วขึ้นเลยข่อย อันนี้พี่น้อง มีกล้วยให้กินพร้อมฟรีค่ะ กล้วยหั่น ของหวาน
ไปกินแบกสิเบิด บอกว่าเพื่อนสาวกินใกล้สิเบิดหนี
อันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นน้ำน้อง
เป็นแต่แซ่บเถอะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
น่ากิน มาเด้อค่ะ มา
มาเจ้าไหนก็มีพริกสดมาให้พี่น้อง อันนี้พิเศษให้พี่น้องนะนี่
มานะ
บอกบ่เอาลูกชิ้นยังเอาให้อยู่ เอาให้พี่อ่อน ปั่นลูกชิ้นกันค่ะ ปั่นเด็กน้อยเนาะ ให้อมที่ก่อนอยู่บ่
ไม่เอาค่ะ สวัสดีพี่น้อง ร้านนี้พี่น้องต้องมีพริกกันนี่พี่น้อง
พริกเผาครับ
พริกเผาพี่น้อง แซ่บๆเด้อ
บักเผ็ดตัวน้อยมีบ่นะ
ข่อยมักพริกเผาอันนี้พี่น้อง เพราะว่า
เอามา แซ่บ เอามา
มักมันสิหวานดี
ให้มันจวดจ้าดจักหน่อยนะแม่เห็นนะ
อ่ะ มีหมี่เหลืองตีนางมื้อนี้
มี
แหม หาของ รองวดหลังก่อน พี่น้อง มีซอสนี่ถ้าแถวอีสานเขาเนาะ
ตามจริงก็มีซอสดำนำเนาะ
ซอสพริกนี่แซ่บ
บ่ต้องปรุงหยังหลายพี่น้อง แซ่บอยู่แล้ว
ค่ะ ของข่อยพ่อน้ำปรุงได้ส่วนมาก ข่อยก๋วยเตี๋ยวข่อยใส่ซอสอันนี้แล้วก็บักเผ็ด น้ำตาลจักหน้อยหนึ่งพอเสียนะ อันที่พี่น้องร้านคือเดียว ง่ายๆ สบายๆ
สบายๆ
ก๋วยเตี๋ยวดำเนินค่ะ บ้านนอกเขาง่ายๆเนาะ บ้านๆค่ะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องเนาะ มาแป๊บๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะพี่น้อง